ก่อนจะไปชมคลิปกันนะครับ ถ้าคลิปของช่องนี้มีประโยชน์กับทุกท่าน ทุกการสนับสนุนมีค่ามากจริงๆ ใครอยากเป็นกำลังใจให้สามารถกดสมัครสมาชิกช่องลงทุนอะไรดีได้เลยนะครับ
เคยรู้สึกไหมครับว่าทุกวันนี้เนี่ยโอ้โห มีเทคโนโลยีใหม่ๆ โมเดลธุรกิจใหม่ๆ ผุดขึ้นมาเต็มไปหมดเลย ตามกันแทบไม่ทัน แล้วเราจะรู้ได้ไงล่ะครับว่าอันไหนคือของจริง ที่จะมาเปลี่ยนโลกจริง ๆ กับอันไหนที่เป็นแค่กระแส มาแป๊บๆ ดังอยู่พักเดียว แล้วเดี๋ยวก็หายไป วันนี้แหละครับเราจะมาเจาะลึกเครื่องมือที่จะมาช่วยตอบคำถามนี้กัน นี่แหละครับคำถามสำคัญเลย เพราะว่าในโลกที่ข้อมูลข่าวสารมันถาโถมเข้ามาหาเราตลอดเวลาเนี่ย การจะแยกเสียงที่ดังออกจากของจริง มันยากขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะครับ ซึ่งถ้าเราตัดสินใจพลาดเนี่ย มันก็อาจจะหมายถึงการเสียทั้งเวลา เสียทั้งโอกาสไปแบบน่าเสียดายมากๆเลย และนี่ก็คือคำตอบของเราครับ Hype Cycle หรือที่เราเรียกกันว่าวงจรความคาดหวัง มันเหมือนเป็นแผนที่ชั้นดีเลยนะครับ ที่ช่วยให้เราเข้าใจการเดินทางของนวัตกรรม แทบทุกชนิดเลยก็ว่าได้ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่มีคนตื่นเต้นกันอยู่ไม่กี่คน ไปจนถึงวันที่มันกลายเป็นของที่ทุกคนใช้กันจริง ๆ ในชีวิตประจำวัน เอาละครับ เรามาเริ่มกางแผนที่ แล้วก็เดินทางไปพร้อม ๆ กันเลยดีกว่า การเดินทางของทุกเทคโนโลยีเนี่ยมันจะเริ่มต้นที่นี่เลยครับ ในช่วงแรกที่มันจะเต็มไปด้วยความหวัง ความฝันและก็ความตื่นเต้นแบบสุดๆเลย มันคือช่วงเวลาของการจุดประกายไอเดีย แล้วก็สร้างกระแสให้ทุกคนต้องหันมามอง ทุกอย่างมันเริ่มต้นจากจุดเล็ก ๆ นี่แหละครับ ที่เราเรียกว่าจุดติดเทคโนโลยี มันคือช่วงเวลาที่ไอเดียใหม่ๆ ถือกำเนิดขึ้นมา อาจจะมีงานวิจัยชิ้นใหม่ออกมา มีการสร้างตัวต้นแบบ หรือว่ามีบริษัทเล็ก ๆ เริ่มนำเสนอแนวคิดที่แบบ เฮ้ย ยังไม่เคยมีใครทำมาก่อนเลย สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ในช่วงนี้ก็คือลักษณะเฉพาะของมันครับ คือทุกอย่างจะเน้นไปที่การโชว์ของ การสาธิต หรือที่เรียกว่า proof of concept เพื่อเล่าเรื่องให้คนเชื่อว่าเทคโนโลยีนี้มันเจ๋งแค่ไหน ตลาดเนี่ยจะให้คุณค่ากับศักยภาพ หรือว่าความฝันมากกว่าผลลัพธ์ที่จับต้องได้นะครับ ดังนั้นคำถามสำคัญที่เราต้องคอยจับตาดูก็คือ มีลูกค้ายอมจ่ายเงินใช้จริง ๆ แล้วหรือยัง แล้วมันใช้เวลาติดตั้งนานแค่ไหน แล้วก็มีข้อจำกัดด้านต้นทุนอะไรบ้าง ที่อาจจะเป็นอุปสรรคใหญ่ในอนาคต และเมื่อเรื่องเล่ามันทรงพลังมากๆเข้า มันก็จะผลักดันเทคโนโลยีนั้นไปสู่จุดสูงสุดครับ หรือที่เราเรียกว่าจุดพีคของความคาดหวัง นี่คือช่วงเวลาที่เทคโนโลยีกลายเป็น Talk of the Town อย่างแท้จริงเลย ในโซนข่าวดังนี้ โอ้โห สื่อทุกสำนักจะพูดถึงแต่เรื่องนี้ครับ ตัวเลขคาดการณ์การเติบโตนี้จะสวยหรูเกินจริงไปมาก มูลค่าก็จะพุ่งกระฉูดแซงหน้าพื้นฐานไปไกลเลย การตัดสินใจในช่วงนี้เรียกได้ว่าวัดกันที่เรื่องเล่าล้วนๆเลยครับ แต่จุดสำคัญที่ต้องระวังให้ดีคือความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่ครับ ไม่ว่าจะเป็นคู่แข่งที่เริ่มตามมาทัน ต้นทุนที่สูงขึ้น หรือที่เจอกันบ่อยมากๆ ก็คือรายได้โตจริงแต่กำไรยังไม่มีวี่แววจะมาเลย เอาละครับ หลังจากปาร์ตี้ที่จุดพีคจบลงก็ถึงเวลาที่ทุกคนต้องเผชิญหน้ากับความจริง ซึ่งมันมักจะไม่สวยหรูเหมือนในฝันเสมอไป และนี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของวงจรนี้เลยครับ เราเรียกช่วงนี้ว่า หลุมแห่งความผิดหวังครับ มันคือช่วงเวลาที่ความคาดหวังที่ถูกปั่นขึ้นไปจนสุดเพดานเนี่ย มันพังทลายลงมา เมื่อความจริงปรากฏว่าไอ้สิ่งที่เคยฝันไว้ มันยังไม่เกิดขึ้นจริงง่าย ๆ แล้วไอ้ความจริงที่ว่าเนี่ยมันคืออะไร ลองนึกภาพตามนะครับ การเติบโตเริ่มช้ากว่าที่เคยคุยโม้ไว้เยอะเลยกำไรที่วาดฝันก็ยังไม่มา แถมต้นทุนก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ลูกค้าที่เคยสนใจก็เริ่มถอยห่าง พอสถานการณ์เป็นแบบนี้ ตลาดก็เริ่มหมดศรัทธา และนำไปสู่การเทขายอย่างหนักเลยครับ ตัวอย่างสุดคลาสสิกก็คือฟองสบู่ ดอท คอม ตอนช่วงปี สองพัน ที่บริษัทเทคโนโลยีมากมายล้มหายตายจากไป เพราะทำตามสัญญาที่ให้ไว้ไม่ได้นั่นเอง จุดที่สำคัญที่สุดมันอยู่ตรงนี้เลยครับ จากที่เคยถามกันว่าธุรกิจนี้จะยิ่งใหญ่ได้แค่ไหนคำถามของตลาดจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลย กลายเป็นคำถามง่ายๆ แต่เชื่อดเฉือนมากๆว่าจะรอดไหม แม้ว่าช่วงนี้จะเจ็บปวดนะครับ แต่มันก็มีประโยชน์มหาศาลเลย เพราะมันคือกระบวนการคัดกรองที่โหดร้าย ที่จะแยกบริษัทที่แข็งแกร่งจริง ๆ ออกจากบริษัทที่แค่เกาะกระแสไปวันๆ หลังจากผ่านพ้นช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดไปได้แล้ว ก็จะถึงช่วงเวลาของการสร้างตัวตนขึ้นมาใหม่อย่างแข็งแกร่งครับ นี่คือช่วงที่ของจริงจะเริ่มฉายแววออกมาจากซากปรักหักพังของความคาดหวังนั่นเอง เราเรียกการปีนป่ายขึ้นจากหลุมนี้ว่าทางขึ้นของจริงครับ เป็นช่วงที่เทคโนโลยีเริ่มหาที่ทางของตัวเองเจอแล้ว เริ่มค้นพบวิธีการใช้งานที่มันสร้างประโยชน์ได้จริง ๆ ไม่ใช่แค่ในทฤษฎีอีกต่อไป แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะครับว่ากำลังอยู่บนทางขึ้นของจริง สัญญาณที่ชัดเจนเลยก็คือ use case หรือว่ากรณีการใช้งานเนี่ยจะเริ่มนิ่ง และเป็นมาตรฐานมากขึ้น มีแนวทางปฏิบัติที่ดีที่สุดหรือ best practice เกิดขึ้น และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ บริษัทจะเริ่มแสดงให้เห็นแล้วว่า สามารถเปลี่ยนรายได้ให้กลายเป็นกำไรได้จริง ๆ ตัวชี้วัดในช่วงนี้จึงเปลี่ยนไปเน้นที่อัตรากำไรขั้นต้นที่ดีขึ้น ความสามารถในการรักษาลูกค้าและคุณภาพของสัญญาที่ทำได้นั่นเองครับ และในที่สุดครับ การเดินทางก็มาถึงจุดหมายปลายทาง นั่นก็คือระยะทำงานจริง ซึ่งเป็นช่วงที่เทคโนโลยีไม่ได้เป็นของใหม่ที่น่าตื่นเต้นอีกต่อไปแล้ว แต่ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของตลาดที่ทุกคนยอมรับ และใช้งานกันเป็นเรื่องปกติไปแล้ว ในสภาวะปกติใหม่นี้ ธุรกิจจะสามารถขยายตัวได้กันเป็นระบบและคาดการณ์ได้ครับ การเติบโตอาจจะไม่หวือหวาเหมือนตอนพีคแต่คุณภาพของกำไรจะสูงและมั่นคงมากๆ ลองนึกถึงสมาร์ทโฟนดูสิครับ ช่วงแรกๆ นี่มีแต่ความตื่นเต้น แต่ตอนนี้มันกลายเป็นเครื่องมือพื้นฐานในชีวิตประจำวันไปแล้ว ผู้ชนะในระยะนี้ไม่ใช่คนเล่าเรื่องเก่งที่สุดนะครับ แต่คือคนที่บริหารต้นทุนได้ดีที่สุด และขยายตลาดได้อย่างมีวินัยจนสามารถสร้างกำแพงป้องกันคู่แข่งเข้ามาได้สำเร็จ ทีนี้เมื่อเราเข้าใจทั้ง ห้า ระยะของวงจรแล้วคำถามสำคัญต่อไปก็คือ แล้วเราจะนำเครื่องมือนี้ไปใช้ประโยชน์ในการวิเคราะห์จริง ๆ ได้ยังไง หัวใจสำคัญของการใช้ Hype Cycle เลยนะครับ มันไม่ใช่การพยายามเป็นหมอดูเพื่อไปทำนายว่าวันไหนคือจุดพีคเป๊ะๆ ไม่ใช่เลย แต่คือการใช้มันเป็นเครื่องมือเพื่อทำความเข้าใจจิตวิทยาของตลาดในแต่ละช่วงเวลา ว่าตอนนี้คนส่วนใหญ่กำลังให้ความสำคัญกับคำถามอะไรกันแน่ ตารางที่เห็นอยู่นี่คือสรุปทุกอย่างได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ จะเห็นว่าคำถามและตัวชี้วัดที่ต้องโฟกัสเนี่ย มันจะเปลี่ยนไปตามช่วงอย่างสิ้นเชิงเลย ในช่วงพีคตลาดจะถามถึงขนาดของตลาดโดยรวมที่เป็นไปได้ หรือที่เรียกว่า แทม มันก็คือความฝันนั่นแหละครับว่าธุรกิจจะใหญ่ได้แค่ไหน สิ่งสำคัญคือเรื่องเล่า พอตกลงไปในหลุมคำถามจะเปลี่ยนเป็นเรื่องการอยู่รอดทันที โดยจะไปดูที่ เอฟ ซี เอฟ หรือกระแสเงินสดอิสระ ซึ่งบอกว่าบริษัทมีเงินสดเหลือจริง ๆ เท่าไหร่หลังหักค่าใช้จ่ายทั้งหมด และพอเริ่มไต่กลับขึ้นมา ตลาดจะถามถึงความยั่งยืนโดยดูที่ Unit Economics หรือต้นทุนและกำไรต่อหน่วยลูกค้าหนึ่งราย เพื่อดูว่าธุรกิจทำกำไรจากลูกค้าแต่ละคนได้จริงไหม ดังนั้นแผนที่ดีก็คือการปรับตัวชี้วัดที่เราใช้ให้ตรงกับช่วง ไม่ใช่ใช้ตัวเลขเดิมๆ แล้วหวังผลแบบเดิมๆครับ และนี่คือบทสรุปที่สำคัญที่สุดที่อยากให้ทุกคนจำไว้เลยนะครับ ของที่จะเป็นผู้ชนะที่แท้จริงเนี่ย มักจะไม่ได้โดดเด่นที่สุดในช่วงพีค เพราะช่วงนั้นมันเป็นแค่เรื่องของความคาดหวัง แต่ผู้ชนะตัวจริงจะปรากฏตัวตนอย่างชัดเจนในช่วงทางขึ้นของจริงครับ หลังจากที่พวกเขาผ่านบททดสอบสุดโหดมาแล้ว และพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าโมเดลของพวกเขานั้นมันทำงานได้จริง ขยายผลได้จริง และที่สำคัญคือสามารถเปลี่ยนเงินลงทุนให้กลายเป็นกำไรที่ยั่งยืนได้ในที่สุด และนี่คือจุดที่น่าสนใจครับ เมื่อเราลองนำโมเดลนี้ไปปรับใช้ดูกับเทคโนโลยี ธุรกิจ หรือแม้แต่สินทรัพย์ดิจิทัลที่กำลังเป็นที่สนใจ และลองตั้งคำถามกับตัวเองดูครับว่า ตอนนี้สิ่งนั้นน่าจะอยู่ในช่วงไหนของวงจรความคาดหวังนี้กันแน่ การทำแบบนี้จะช่วยให้เรามองเห็นภาพรวมได้ชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ และนำไปสู่การตัดสินใจที่มีหลักการมากขึ้นได้นั่นเอง
สรุปตรงนี้เลยนะครับ ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วรู้สึกหงุดหงิด แปลว่ามันโดนจุดครับ เพราะความจริงของตลาดเทค มันไม่สวยเหมือนสไลด์ present ไม่ได้ขึ้นเป็นเส้นตรง และไม่สนใจว่าเราจะเชื่อแค่ไหน วงจรความคาดหวัง มันทำงานของมันแบบโคตรโหดครับ
ใช่ค่ะ และขอพูดแรงนิดนึงนะคะ คนส่วนใหญ่มักอยากซื้อของตอนมันดูฉลาด ดูล้ำ ดูเท่ แต่ไม่อยากอยู่กับมันตอนมันเงียบ ตอนมันโดนด่า ตอนมันไม่เป็นข่าว ทั้งที่ของจริงมักเริ่มพิสูจน์ตัวเองตอนนั้นแหละค่ะ ไม่ใช่ตอนคนทั้งโลกตื่นเต้นพร้อมกัน
ช่วงพีคเนี่ย ตลาดไม่ได้ถามว่าทำเงินได้ไหมนะครับ ตลาดถามแค่ว่าเรื่องเล่าดีพอหรือยัง แล้วคนก็แห่กันเข้าไปแบบไม่สนใจต้นทุน ไม่สนใจ margin ไม่สนใจว่าใช้จริงหรือแค่ demo สุดท้าย พอความจริงเริ่มกัดก็แตกครับ แตกแบบไม่มีใครรับผิดชอบ
แล้วพอเข้าหลุมความผิดหวัง ทุกคนก็เปลี่ยนโหมดทันที จากจะโตแค่ไหน เป็นจะรอดไหม หุ้นดีๆ โดนขายปนกับหุ้นกาก คนที่ไม่แยกพื้นฐานก็ทิ้งหมดค่ะ ช่วงนี้แหละที่เจ็บจริง แต่ก็เป็นช่วงที่คัดของจริงออกมาค่ะ ถ้าใครอ่านงบเป็นดูกระแสเงินสดได้ ดูการใช้งานซ้ำได้ จะเริ่มเห็นแสงค่ะ
ของที่ชนะจริง มันไม่ได้ชนะเพราะเล่าเรื่องเก่งนะครับ แต่มันชนะเพราะทำงานได้ ใช้ซ้ำได้ และเริ่มแปลงเงินลงทุนให้เป็นกำไรได้จริง ช่วงไต่ขึ้นนี่แหละ ที่โคตรน่าเบื่อสำหรับสายลุ้น แต่โคตรสำคัญสำหรับคนที่อยากอยู่รอดระยะยาวครับ
ขอย้ำอีกครั้งนะคะ กราฟ Hype Cycle ไม่ได้เอาไว้ทำนายว่าหุ้นจะขึ้นวันไหน แต่เอาไว้เตือนสติว่าตอนนี้ตลาดกำลังถามคำถามอะไร ถ้าเรายังถามผิด เราก็จะตัดสินใจพลาดซ้ำๆค่ะ
และที่สำคัญมาก คลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนนะครับ ไม่ได้บอกให้ซื้อ ไม่ได้บอกให้ขาย เราแค่ชวนคุณคิด ชวนคุณมองตลาดแบบไม่หลงเสียงดัง
ถ้าคุณอยากเข้าใจตลาดให้ลึกกว่าพาดหัวข่าว อย่าลืมกดติดตามช่องลงทุนอะไรดีนะคะ เราอาจพูดตรง พูดแรง แต่ตั้งใจไม่ให้คุณหลงทางค่ะ
กดไลค์กดแชร์ไว้ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า ตลาดจะโหดแค่ไหน เดี๋ยวเรามานั่งแกะกันอีกครับ